รอบนี้ของจริง เตรียมบอกลา นูนเยส เตรียมย้ายซบอัลฮิลาลหลังบรรลุข้อตกลงด้วยวาจา มีรายงานยืนยันว่าลิเวอร์พูลและอัลฮิลาลได้บรรลุข้อตกลงด้วยวาจาสำหรับการย้ายทีมของ DarwinNunez แล้ว ซึ่งจะทำให้กองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้เตรียมย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบีย ตามรายงานของเดวิดออนสตีนนักข่าวจาก The Athletic ระบุว่าอัลฮิลาลได้ตกลงค่าตัวเบื้องต้นที่ ห้าสิบสาม ล้านยูโร หรือ สี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ บวกกับส่วนเพิ่มเติมในอนาคต และนูนเยสก็แสดงเจตจำนงว่าพร้อมที่จะรับข้อเสนอดังกล่าว อย่างไรก็ตามยังมีขั้นตอนบางอย่างที่ต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นก่อนที่การย้ายทีมจะสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งสองสโมสร ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยปฏิเสธข้อเสนอจากอัลนาเซอร์ที่มีมูลค่ามากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์มาแล้วเมื่อเดือนมกราคม แต่ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันที่นูนเยสไม่ได้เป็นตัวหลัก ภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจรับข้อเสนอจากทีมซาอุในครั้งนี้ การย้ายทีมของนูนเยสและดีลอิซัก การย้ายทีมของนูนเยสในครั้งนี้มีผลโดยตรงต่อดีลของอเล็กซานเดอร์อิซัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เบนจามินเซสโกเลือกย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้ดีลของอิซักที่ลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ให้แก่นิวคาสเซิลอาจต้องล่าช้าออกไป แต่ก็ยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญของสโมสรในตลาดซื้อขายครั้งนี้ ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปนะครับ